สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ก็มาพบกับเซลล์ภูผาครับผม
แล้วก็เซลโอมนะครับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงครับผม
อ่าวันนี้นะครับผม อ่าเราจะมาทำอะไรเซลล์โอม
วันนี้ก็จะพามาดูรถนะครับเข้ามา
อ่ามารีวิว
มีรีวิวครับผม
อ่านะครับอันนี้ลูกค้านะครับผมไม่ได้ขอมาหรอกครับ <laughs> แต่เราจะรีวิวเองนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราจะจัดให้เหมือนเดิม
อ่า นะครับผมเราก็จะจัดให้นะครับเซลล์โอมมารีวิวรุ่นไหนครับผม
อ่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มือสองนะครับ แอลสี่ศูนย์หนึ่งแปด
อ่าครับ
เอส พี นะครับ
โอ้ตัว เอส พี
ตัว เอส พี ครับ
อ่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้เป็นรถปีหกสี่
โอ้ปีหกสี่รถใช้งานมาสองปี
ปีหกสี่ด้วยครับ อ่า สองปีครับผมชั่วโมงการทำงาน
โอ้โหสองปีเอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง
อ่าเดี๋ยวดูรอบๆคันครับรถคันนี้ภูผาดูโอ้โหใหม่เอี่ยมเลยอ่าเซลโอมเขาเลือกคันนี้มารีวิวนะครับผมไม่มีสนิมเลยคันนี้อ่าเดี๋ยวดูชั่วโมงการใช้งานหน่อยครับเซลโอมครับ
อ่า อืม
อ่าเดี๋ยวเซลโอมเขารีวิวนะครับผม
อืม นี่
อยู่ที่เท่าไหร่ครับเซลโอมครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงครับ
อ่าครับผมรถคันนี้มาจากไหนครับเซลโอม
อืม รถคันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้รถเรามาทั่วประเทศเลยนะครับผม
ใช่ครับผม อ่ารถมือสองเราก็จะได้เป็นตัวใบใบดันนะครับแล้วก็ผานครับผม
ครับผม
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ
อ่า ครับก็ได้อุปกรณ์ครบผ่านหน้าผ่านหลัง
ใช่ครับ
แล้วดาวเท่าไหร่เซลโอม
คันนี้ดาวอยู่สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
อ่าสามหมื่นห้าพันบาทผ่อนยังไงเซลโอมครับผม
ครับ ผ่อนก็จะเป็นแบบรายปีนะครับรายปีมีงวดย่อย
อ่ารายปี
งวดย่อยเดือนละสองพันบาทนะครับผม
ครับผม อ่าครับทุกปีทุกเดือนไหมครับ
ทุกปีทุกเดือนครับผม
อ่าแล้วงวดใหญ่เท่าไหร่ครับ
งวดใหญ่ก็จะอยู่ที่แปดหมื่นสองพันบาทครับผม
อ่าแปดหมื่นสองพันบาท
บาทแล้วก็จะเป็นงวดรายเดือนด้วย
งวดรายเดือนก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับผม
แบบไหนครับเซลโอมครับ
ก็งวดรายเดือนเราก็จะอยู่ที่อ่าเจ็ดพันแปดร้อยบาทครับผม
อ่าเจ็ดพันแปดร้อยบาทเท่าๆกันทุกปีทุกเดือนนะครับเหมือนงวดรถยนต์ถูกต้อง
อ่า ใช่ครับเจ็ดสิบสองงวด เหมือนงวดรถยนต์ครับผม
นะครับ ลูกค้าอยากดาวสูงกว่านี้ได้ไหมเซลโอม
ได้ครับผมดาวสูงกว่านี้ก็ได้ครับ
ได้ อ่าก็จะค่างวดถูกลงดอกเบี้ยถูกลงด้วย
ใช่ครับ
คันนี้เครื่องแน่นไหมเซลโอมลองให้ดูสักหน่อยครับ
อืม
เอเดี๋ยวเซลโอมลองให้ดูนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวเราดูการสตาร์ทรถลองรถเป็นยังไงนะครับผมคันนี้ นี่นะครับ ลองรถเลยนะครับผมนี่เครื่องแน่นๆนะครับ อ่า สีเอี่ยมๆเลยอันนี้คมใบดันรู้สึกว่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมอ่าอันไหนเปลี่ยนมาใหม่แล้วเราก็จะแจ้งลูกค้านะครับผมแต่นี่ก็คือสภาพเดิมๆนะครับ ที่ยังไม่ได้นะครับผมตรวจเช็คสภาพนะครับหลังจากเราจองแล้วทางร้านเราจะไปตรวจเช็คสภาพให้นะครับเดี๋ยวเซลล์ผมลองขี่ให้ดูนะครับผม อันนี้ปีรถใหม่ๆเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้จัดคลิปพิเศษพิเศษให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าไม่ได้ขอมาแต่เซลล์อยากขายนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเทียบให้ทั้งมือหนึ่งมือสองกันเลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ นี่ก็เป็นคันของเซลล์โอมนะครับ เดี๋ยวมาดูคันของเซลล์ภูผากันสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับคันของเซลล์ภูผา นะครับ อ่าเดี๋ยวให้เซลโอมลองเสร็จก่อนนะครับผมนี่นะครับส่วนคันของภูผานะครับผมก็จะเน้นดาวถูกแล้วกันอ่านะครับผมก็ยีดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าปีรถปีหกสองนะครับผมปีรถก็จะเก่ากว่าของปีรถเซลโอมนิดนึงนะครับแต่ว่าการผ่อนก็นะครับผมถูกๆนะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับรอบปีจ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง นะครับ เอคันนี้ก็ มีสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้นะครับผมไม่ต้องห่วงอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับแต่ว่าการดูรถมือสองนะครับผมเราดูนี่ไม่เคยแกะนะครับผม อ่าเครื่องไม่เคยแกะรถมาจากไหนครับเสี่ยโอมครับ อ่าไม่เห็นนะครับผมภูผาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่มี <laughs> รถมาจากไหนเนี่ย
อ่าเสี่ยโอมเบอร์เลยนะครับผม
<laughs>
อ่าอันนี้ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับปีรถปีหกสองเดี๋ยวภูผาลองรถให้ดูอ่าที่สำคัญมีท่อให้ด้วยนะครับผม
อื ม
นี่นะครับ
ของผมก็ติดให้ได้นะครับท่อให้เสียดำ
<laughs> ได้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราลองรถกันดูนะครับคันนี้เป็นยังไงนะครับผม โอ้คันนี้ก็เครื่องแน่นนะครับผม ก็อยู่ที่ร้านเรานะครับผมมีแต่คันเครื่องแน่นๆนะครับแต่ลูกค้าก็เลือกเอาแล้วกันนะครับผมว่าชอบแบบไหนถ้าชอบแบบเซลโอมก็ปีรถใหม่ๆนะครับผมก็ดาวเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าของภูผาก็จะดาวถูกนะครับแต่ว่า อ่าปีรถก็จะอยู่ประมาณปีหกสองนะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าเลือกเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะเซลโอมอันนี้เป็นรถอะไรครับมาอยู่ตรงกลางนี้ครับผม
อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นรถมือหนึ่ง L L สี่ศูนย์หนึ่งแปดมือหนึ่งครับผม
มือหนึ่งโอ้โหเราจัดให้เป็นไงครับผมเทียบให้เลยระหว่างมือหนึ่งมือสองนะครับ
อืมเทียบให้เลยครับ ใช่ครับ คันนี้ดาวเท่าไหร่ครับ
อ่า ดาวอยู่ที่ ห้าพัน บาท
โอ้โห
นะครับผมสามารถผ่อนเป็นยังไงครับเซลโอมครับ
คันนี้ผ่อนสูงสุดแปดปีใช่ไหมครับ
แปดปีนะครับแต่ว่าเซลโอมจะพูดค่างวดเจ็ดปีให้ฟังอ่าค่างวดเจ็ดปีเป็นยังไงครับ
อืม อ่า ค่างวดเจ็ดปีครับ ค่างวดเจ็ดปีก็อยู่ที่อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผม
อ้าวไม่มีงวดย่อยเหรอครับผมเซลโอม
ก็แยกก็เดือนละสองพันเหมือนเดิมครับผม
อ่าอย่าลืมงวดย่อยนะครับงวดย่อยมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแปดปีงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับรอบปีจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม
อืม
อ่าอันนี้ได้อุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับส่วนมือสองเราได้ผ่านหน้าผ่านหลัง นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้สนใจแบบไหนเราก็ลองดูนะครับระหว่างมือหนึ่งมือสองเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะเซลโอมก็จะอยู่ประมาณเกือบสามแสนได้
ใช่ครับ ได้ครับใช่
นะครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับผมเราเอาไปใช้งานแบบไหนครับเซลโอมครับอ่าก็ลงไร่ลงนาเหมือนกันนะครับผมเซลโอมอย่าอายกล้องครับผมเซลโอมดูกล้องหนะครับผมก็
ลงนาปกติครับผม <laughs>
นี่นะครับผมเอกสารในการออกเป็นยังไงครับเซลโอมครับ
ก็จะเป็นอ่าสำเนาบัตรประชาชนสำเนาของทะเบียนบ้านของผู้ซื้อแล้วของผู้ค้ำครับผม
ครับ ครับผม อ่าผู้ซื้ออายุไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ผู้ซื้ออายุไม่เกินเจ็ดสิบปีครับผม
คนค้ำนะครับผม
คนค้ำอายุไม่เกินหกสิบปีครับ
อ่าเริ่มคล่องแล้วผมเริ่มคล่องแล้วนะครับผมก็ สำหรับนะครับผมก็จะไม่มีรุ่นที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะมีรุ่นที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุด แล้วก็เอาตามกำลังเงินนะครับ ก็แนะนำไว้นะครับผมอ่าโอเคเซลโอมถ้าว่าสนใจติดต่อเซลโอมไงครับ
อ่าติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปดแปดสอง
ครับผม
หก สี่ หก หก สามครับผมเซลโอม
อ่าหรือว่าอยากจะจองกับภูผาก็ได้เหมือนกันที่เบอร์
คูโบต้าเอเชียบ้านดุงครับผม
ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับผมด้านซ้ายมุมของคลิปนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้พวกเราสองคนเป็นไงครับ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม
อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ เอาขึ้นมานำพัน